โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับหน้าไม้นะครับในเกม Call of Duty Mobile นะครับทุกคนสำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามานะครับว่าว่าในเกม Call of Duty Mobile นี้นะครับ มันมีหน้าไม้อัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ทุกคนอาจจะรู้กันดีอยู่นะครับ คนที่เล่นมานานๆแล้วเนาะแบบสักระยะแล้วนะ แต่ว่าหน้าแต่ว่าหน้าใหม่ที่เพิ่งโหลดเกมเข้ามาแล้วเห็นเฮ้ยหน้าไม้แล้วเอ้ยภารกิจทำยังไงนะครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ทุกคนนี่คือสำหรับมือใหม่นะครับล้วนๆเลยนะ ไม่ล้วนก็ได้นะครับ คนอื่นแบบสำหรับมือแบบคนที่เล่นเป็นแล้วก็ทำไม่เป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เข้าเกมก่อนนะครับเป็นยากชิบหายเลย สักครู่นะครับ เข้าเกมก่อนนะครับ เข้าเกมกันนะ โอเคนะครับ ทุกคนแต่ว่า ผมยังไม่ได้หน้าไม้เหมือนกันนะครับ ผมทุกคนผมก็ยังไม่ได้หน้าไม้นะครับ ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนอาจจะเข้ามาในภารกิจตรงนี้นะครับ ภารกิจตรงนี้นะ หรือว่าตรงนี้นั่นเอง นะครับผม เข้าไปเลย ตึ๊บ เขากดตรง ลาย ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะคะตรงนี้ ไปกดเข้าไปแล้วก็กด นี่ครับอาวุธ ลองใหม่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกคนก็ จะอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดนี่นะครับ นี่คือใช้ทักษะโอเปอเรเตอร์นะครับ ห้าแพท แพทอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่อ่านนะครับห้าครั้งใน เอ็ม วี นะครับหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ เอ็ม วี นะครับห้าครั้งนะครับ คือใช้แบบทักษะโอเปอเรเตอร์ก็คือธนูธนูระเบิดนะครับผมทุกคนก็เราก็ต้องแบบว่ายิงใส่ฆ่าศัตรูให้ได้ให้ให้ได้ห้าคนนะครับ เกมเดียวก็ได้นะให้ได้ห้าคนนะครับ ทุกคน แล้วก็อันอันที่อันที่สองนะครับฆ่าห้าคนด้วยทักษะโอเปอเรเตอร์ ใน อันนี้นะครับใช้ธนูเหมือนกันนะครับ ทุกคนใน F อะไรเนี่ย อันนี้นะครับก็ทำไปเลยนะครับห้าค่าห้าห้าคนด้วยทักษะโอเปอเรเตอร์นะครับฆ่าห้าคนนะครับ โอเคอันนี้นะครับอันต่อไปก็ได้ตา เอ่อ shotgun ได้คือไม่ใช่นะครับมันคือใช้ตา ช็อตกันฆ่าได้ในนัดเดียวห้าครั้งนะครับผมก็คือใช้ลูกซองอะไรก็ได้นะครับฆ่าให้ตายภายในนัดเดียวนะครับทุกคนนัดเดียวนะครับย้ำว่านัดเดียวนะครับถ้ายิงซ้ำนะครับยิงนัดแรกไม่ตายอย่ายิงซ้ำนะครับยิงซ้ำได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้นะครับภารกิจนี้ภารกิจต่อไปฆ่าสิบห้าคนด้วยปืนพก ในโหมดใดก็ได้นะครับโหมดใดก็ได้นะครับสิบห้าคน แล้วก็ฆ่าสิบห้าคนด้วย โหมด ด้วยอะไรโหมดใดก็ได้นะครับคือใช้ปืนพกนะครับ ไอไอไอคำที่ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะ โหมดใดก็ได้นะโอเค ฆ่ายี่สิบห้าคนด้วย ลูกซองติดอุปกรณ์ ห้าชิ้นในโหมดใดก็ได้นะครับติดให้ครบห้าชิ้นนะครับอันนี้ก็ลูกซองนะครับ แล้วอันนี้นะครับชนะห้าแมตช์ เอ็ม วี ขณะเราสวม เพิด อันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไอ้ไอ้นี่นะครับเขาต้องใส่ตานี่นะครับผมใส่อันนี้อยู่นะอันนี้เป็นอันนี้นะครับตา ลดอาการ ตุกมือถูกยิงลดลงนะครับต้องใช้อันนี้นะครับผม โอเคถ้าผมจะเล่นให้ดูสักเกมนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยสักเกมนะ ได้เลยนะรู้สึกมันไม่เข้ากับ อ่ะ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  โอเคนะครับทุกคนรอสักครู่เอาให้ไวเกินจะไวก็ไวนะครับทุกคนบทมันจะไวก็ไวนะมันกวนตีนนะครับเกมนี้นะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับผมรีวิวก็อ๋อหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับดูผิดเออ อืมอืมเอาคนนี้รีวิว โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูนะนิดนึง ผมใช้คีย์แฟกเตอร์คู่นะครับ ไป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  นะครับทุกคน สักเกมเดียวนะเกมเดียวเกมนี้จบก็จบคลิปเลย อาจจะยาว โอเคเอาเป็นลวดลายลวดลายเออ โอเคนะครับทุกคนก็ แล้วผมจะตัดจบคลิปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวฆ่าสักตัวแล้วก็ผมผมจะตัดตัดจบคลิปเลยนะครับว่า โอเคเดี๋ยวผมไปอันนี้นะครับ ฮึบ ผมจะปุ๊บ แตก โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปหาที่แอบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
We tied for the lead. Lost the lead.
ให้ดูนะทุกคน ยังโกรธไม่ได้แป๊บนึงศัตรูมา
Drone inbound.